สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สำบายหูดาก ซุมหมู่เจ้า สุผู้สุคน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปฝั่งโขง มื้อนี้เมียผู้ใหญ่บ้านบ่ได้เรียนหนังสือสองสามมื้อแล้วพี่น้อง ก็สิว่าบ่ได้เรียนนั่นติ ผู้ใหญ่บ้านเลาอั่นมีธุระไปซอยงานเขา บัดนี้เลาก็เลยบ่ว่างเลาว่าให้เลาว่างก่อนว่าซั้นว่า เพื่อนมาชวนไป ให้ช่วยทำโน่นทำนี่ เพื่อนโรงเรียนน่ะพี่น้อง ผอ.โรงเรียน บัดนี้ก็เลยบ่ได้เรียนหนังสือ อาจสิเป็นมื้ออื่น <laughs> มื้ออื่นเดี๋ยวสิพาไปเรียนหนังสือต่อพี่น้อง อ่า มื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง เออ พามาชมอั่นสวน สวนมา มาอัปเดตมะละกอ มาอัปเดตบักหุ่ง บ่ได้กินตำบักหุ่งหลายมื้อแล้วพี่น้อง ก็สิว่าบ่ได้กินนั่นบ่ บ่ค่อยว่างช่วงเนี้ย เออ เพิ่นเอิ้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นซอยเพิ่นก็ได้เฮ็ดพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงานอั่นออฟฟิศเจ้าของก็ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ซอยเพิ่น อืม มีงานหลายอย่าง พามาอัปเดตบักหุ่งพี่น้อง มาอัปเดตบักหุ่ง พี่น้องว่ามันเป็นตาตำบ่ เป็นตาตำไหมคะ พู้นน่ะ ซูมมาใกล้ๆพี่น้อง อืม ของเมียผู้ใหญ่บ้านอยากตำอยากตำ บัดนี้สถา อ่า อั่น สถานที่ก็บ่อำนวยเด้พี่น้อง ก็สิว่าบ่อำนวยนั่น ยุงก็หลาย เออ ยุงก็หลายบัดนี้ก็อั่น ยุงก็หลายบัดนี้ก็อั่น ช่วงฝนตก อืม และอีกอย่างหนึ่งนั่น เจ้าของก็เจ็บคอนำ เจ็บคอหยังติ ถูกฝนถูกหวัดถูกไอ มื้อนั้นว่าบ่สำบายน่ะบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง มันถูกฝนถูกหวัดถูกไอธรรมดาซื่อๆ บ่เป็นอิหยังหลายมากมาย เมียผู้ใหญ่บ้านสุขภาพแข็งแรง ทานผักเยอะ อืม ทานผักเยอะ อั่น พามาเบิ่งอั่น บักหุ่ง มันมีอยู่สามต้น นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นนี้ก็โอเคอยู่ กล้องมันดำบ่พี่น้อง รู้สึกว่ามันกล้องมันจะดำไหม มองเห็นชัดไหมคะ เออ อัปเดต พอได้ตำ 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 พอได้มีแฮงหูดาก เนี่ย นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง สังเกตดูมะม่วง เอ้ย มะ บักหุ่งมันสิมีอยู่สามต้นพี่น้อง สามต้น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เนี่ย อืม ใส่ปุ๋ยแล้วก็พอได้กินพี่น้อง พอได้ตำ พอได้กิน พอได้ตำ มื้ออื่น คันมื้อใดว่าง สิมาเอาต้นนี้ล่ะไปตำก่อน เพราะว่าต้นนี้มันเป็น มันตำแซ่บพี่น้อง มันกรอบ มะละกอต้นนี้มันจะกรอบ กรอบ อันนี้บ่แน่ใจว่าพันธุ์อิหยังนี่พี่น้อง ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร แต่ว่าตำ กรอบ โอ้ยยุง หามยุงสิหามเด้พี่น้องเข้ามาในสวน อืม แต่ว่ารู้แต่ว่าต้นนี้เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ ต้นนี้คือฮอลแลนด์นะต้นนี้ฮอลแลนด์พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ค่อยดกปานใดบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยมัน อันนี้ก็ต้นนี้ดก ต้นนี้ดกเดี๋ยวจะไปหาผ้ามาห่อเพราะว่าอิหยังติ แมงวันทองเริ่มจะเอาหูดากมาเสียบแล้ว แมลงวันทองเริ่มจะเอาหูดากมาเสียบแล้ว ถ้าแมลงวันทอง เอาหูดากมาเสียบก็ จะไม่ได้กินสุก มันสิเน่าก่อน เดี๋ยวสิไปหาอันผ้าหาหยังมาคลุมไว้พี่น้องบ่ได้เด้พี่น้องคันแมงวันทองเสียบนั่นหมด หนอนเจาะหมดบ่ได้กินเออ หนอนเจาะหมดไม่ได้รับประทาน อืม มารีวิวให้พี่น้องมึง แต่ว่า อยู่ทางในพุ่นก็มีมีพันธุ์อัน พันธุ์ไอ้อิหยังล่ะพันธุ์ ฮาวาย แต่ว่า บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องมึง บ่อยากเข้าไปยุงมันหลายพี่น้องเข้าไปในหั้นยุงมันหลายรกรก สวนเมียผู้ใหญ่บ้านมีสองหม้องสามหม้องแต่ว่ามันมันรก มันรกหลายก็บ่อยากแบบพาเข้าไปย้านยุงย้านยุงอั่นกัด ย้านเป็นไข้เลือดออกช่วงนี้โรคมันแฮ่งระบาดพี่น้องอืม โรคก็แฮ่งระบาดก็เลยบ่อยากพาไปหม้องที่มัน ยุงหลาย เออยุงหลายก็สิยุงกัดเมียผู้ใหญ่บ้านบ่ได้กัดซุมหมู่เจ้าเดะ อืม มันสิว่าโอ๊ยอยากพาถ่ายให้เบิ่งหลายยุงกัดสมน้ำหน้าเจ้าแน่มันสิว่าล่ะ บัดนี้ สิหันมาทางนี้หันมาทางนี้ก็บักมะระ บักมะระนี่วอดวายแล้วพี่น้อง หมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวก็จะ ถอนถอนทิ้ง ถอนทิ้ง ถอนทิ้งพี่น้องเพราะว่ามันมันหมดแล้วหมดชุดแล้ว หมดชุด ว่าบ่หมดก็ยังยังมีจักหน่อยอยู่ในนี่อยู่พี่น้อง มีหน่วยน้อยๆแน่ๆแต่ว่าอืมก็มีหน่วยน้อยๆแน่ๆให้อัปเดต แต่ว่าก็สิ เออนี่ก็มีหลงเหลือมาอยู่น้อยๆน้อยๆแต่ว่าก็ กินจนเบื่อแล้วล่ะพี่น้อง สิถอนทิ้งอยู่ให้มื้อใดว่างก่อนสิมาถอนหรือมารื้อทิ้งก่อน ประมาณอีก มื้อสองมื้อนี่แหละเดี๋ยว สิมาถอนทิ้งอยู่อืม เอามาถ่ายซุมหมู่เจ้ามึงสอนบักหุ่ง สอนบักหุ่งสิเว้าเรื่องบักหุ่งเนาะพี่น้อง อันซุมเขาเจ้าทางยุโรปเขาเจ้าบ่ค่อยได้กินเดะมันมันบ่มี มื้อนั้น มื้อนั้นได้เบิ่งคลิปอัน อันคนอันเมียฝรั่งคนยุโรปเด้อพี่น้อง เพิ่นว่านั่นบักหุ่งหายากยากหน่วยหนึ่งก็ซื้อบักหุ่งหน่วยหนึ่งนั่น สี่ห้าร้อยบาทเป็นเงินบ้านเฮาน่ะหน่วยหนึ่งก็บ่หน่วยบ่ใหญ่ดอกเพิ่นว่าอืมหากินยากว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าบักหุ่ง แต่ว่าก็บ่คือทางบ้านเฮาเมียผู้ใหญ่บ้านบ่กินเด้อค่ะบักหุ่ง เออจักหน่อยคันมันสุกนั่นกินบ่ทันกินบ่หมดพี่น้องกินไม่ทัน อันนี้สิมาอัปเดตต้นบักสีดา บักสีดาช่วงนั้นที่ว่าไฟไหม้พี่น้อง ช่วงนั้นที่ว่าไฟไหม้สวนน่ะมันก็กำลังแตก กำลังจะแตกยอดแตกอะไรออกมา แตกยอดแตกอันอิหยังออกมาพี่น้องเออ จักสิได้กินง่ายบ่ดอก ไม่รู้จะได้กินง่ายหรือเปล่าไม่รู้มันก็นึกว่ามันสิตายมันก็บ่ตายมันก็แตกยอดแตกหยังขึ้นมาอืม แตกยอดแตกอะไรขึ้นมา จักยามใดสิออกดอกออกผล ถ่ายให้ซุมหมู่เจ้ามึง มาอัปเดต มาอัปเดตสวนอืม ปกติเมียผู้ใหญ่บ้านก็มาตำส้มตำในสวนนี่แหละแต่ว่าช่วงนี้มาบ่ได้พี่น้อง ก็สิว่ามาบ่ได้ฝนตกทุกมื้อ ฝนตกทุกมื้อแล้วก็ยุงบาดนี้ยุงก็หลาย ยุงหลายแล้วบาดนี้ยุงก็คันเด้บาดนี้พี่น้องเออไข้เลือดออกก็สิถามหาเด้บาดนี้ อืม ไข้เลือดออกถามหาไผล่ะไข้บาดเมียผู้ใหญ่บ้านไข้ <laughs> บ่แม่นซุมหมู่เจ้าไข้เด้อเออเดี๋ยวให้อันมันเซาฝนเซาหยังก่อนให้มันหยุดฝนให้มันฝนมันซาๆไปจักหน่อยก่อนพี่น้อง ฝนซาๆไปจักหน่อยก่อนแล้วก็จึงสิอั่น มาตำส้มตำมาโชว์ความอร่อย ให้พี่น้องได้มาเบิ่งกัน แต่ว่าช่วงนี้มาบ่ได้พี่น้องยุงหลาย ยุง ยุงเยอะเหลือเกิน ยุงเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอันมีต้นอัน ดอกไอ้ อืมบ้านเฮาดอกอิหยังบ่รู้เดี๋ยวพี่น้องสิพาไปเบิ่งเด้อ เนี่ยพี่น้อง มันอยู่หลังบ้านเมียผู้ใหญ่บ้านแต่ว่า บ้านเฮาเอิ้นดอกอิหยังดอกพุด ดอกพุทธรักษาใช่ไหม นี่เขาเรียกดอกอะไร แต่ว่ามันยังบ่บานมันยังไม่บานเนี่ยเห็นไหม มันยังบ่บานพี่น้องมันฮ้องก็เป็นดอกไอ้ เล็กๆแต่ว่ามันบานไปแล้วช่วงหนึ่ง มันบานไปแล้วช่วงหนึ่งตอนมันยังไม่บานมันก็ยังเป็นดอกเล็กๆนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ เดี๋ยวมันเป็นหลายดอกอยู่เด้พี่น้องอันนี้อันเมียผู้ใหญ่บ้านนั่น สิเว้าฟัง แพงเด้อพี่น้องต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบกว่าเหรียญห้าร้อยกว่าบาท ซื้อมา อ่า กระถางเนี่ยเห็นไหมพี่น้อง กระถางเนี่ยอืมเนี่ย แพง ต้นน้อยๆก็สามร้อย ต้นเป็นพันก็มีเออมันต้นไม้อยู่ต้นนั้นแบบนี้อยู่ดอกอยู่มาเลแพงพี่น้อง จะว่าสิถ่ายให้มึงเดี๋ยวมันบานแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิทำมื้อใดมันบานเดี๋ยวเมียผู้ใหญ่บ้านสิมาอัปเดตให้มึงอีกเทื่อนึงตอนนี้มันยังบ่บานอืม มีดอก ดกด้วย อืม แต่ว่าเผลอบ่ได้เด้พี่น้องแมงบ้ง แมงบ้งตัวบักใหญ่เลย อืมแมงบ้งตัวบักใหญ่ แมงบ้งตัวบักใหญ่ โอเคพี่น้องสิว่ามา โอเค ก็มื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องมาอัปเดตอัน บ่ได้ไปไสก็เลาะวนเวียนอยู่แถวบ้านแถวรั้วแถวสวนนี่ล่ะ ก็ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้แหละพี่น้องโอเค อันซุมหมู่เจ้าก็อั่น เข้ามาดูเข้ามาติดตามแล้วก็มากด อืม ไลก์กดแชร์กดติดตามให้เมียผู้ใหญ่บ้านเด้ออย่าสิพากันเบิ่งซื่อๆหลาย โอ้ยอย่าสิไปลี้เบิ่งแต่ผู้เดียวอยู่ในห้องกด แชร์ให้คนอื่นเขาได้ดูด้วย มันสิบานรู้สึกว่ามัน ดอกนี้มัน มันยังไม่บาน พรุ่งนี้น่าจะบานนะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องหาจั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ